ชิมไปทั่วโลก อร่อยสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยพร้าวหอม นมสดหนองโพ น้ำจิ้มไก่ตราสุรี แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอเชิญยิ้มวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หลวงพระบางครับผมเมืองมรดกโลกที่ยูเนสโกรองรับนะครับที่นี่นะครับเป็นเมืองที่มีความสวยงามมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหรือจะเป็นศิลปะพื้นบ้านความเป็นอยู่ของชาวบ้านและอากาศดีมากๆครับผมมีที่กินที่เที่ยวที่ช็อปที่แชร์มากมายครับเราจะพาคุณไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับจากร้านอาหารและอาหารพื้นเมืองของหลวงพระบางทั่วทั้งเมืองเลยตามผมมาเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งวัดนะครับชื่อวัดอะไรครับ
อันนี้ชื่อว่าวัดสุวรรณคีรี
วัดสุวรรณคีรีที่เราพามาที่วัดนี้เนื่องจากว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมีความแตกต่างกันใช่ไหมครับ
โดยแม่น
นะฮะซึ่งตรงนู้นเนี่ยผมเห็นอย่างชัดเจนวัดนู้นเนี่ยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็จะมีความสีทองเหลืองอร่ามเลยส่วนวัดนี้เนี่ยยังคงเดิมอยู่
โดยยังรักษาอยู่
อายุประมาณกี่ร้อยปีอันนี้
วัดนี้จะอายุน้อยกว่าวัดแสนเนาะ
น้อยกว่า
โดยเพราะว่าวัดแสนนี้สร้างขึ้นในเมื่อปีพุทธศักราชสองสองหกหนึ่ง
สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด
โดยส่วนวัดนี้เนาะสร้างขึ้นในเมื่อปีพุทธศักราชสองสามหนึ่งหก
อ๋ออายุน้อยกว่า
อายุน้อยกว่าประมาณร้อยกว่าปี
แต่ว่าที่ดูเก่ากว่าเนี่ยเพราะว่าไม่ได้รับการ ปฏิสังขรณ์บูรณะ
ก็จะจะก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่ง
มีอยู่ส่วนหนึ่ง
โดยแต่ว่าเขาอยากให้ในลักษณะที่วัดวาอารามนี้จะมีความที่แตกต่างกันเนาะจะเป็นวัดเก่าวัดใหม่ก็คือผสมกันไป
อืม ครับ ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆวัดกัน
วัดสุวรรณคีรี ตามตำนานกล่าวว่าชาวไทยพวนจากเชียงขวางเป็นผู้สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่กองทัพของชาวพวนที่สู้รบกับทัพของพม่าตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่าถึงเจ้าชายชาวพวนชื่อเจ้าคำศรัทธาได้อภิเษกสมรสกับนางเว้นแก้วราชธิดาของพระเจ้าอินทโสมแห่งนครหลวงพระบางในปีพุทธศักราช สองพันห สามร้อยสิบหก หลังจากนั้นในครั้งที่พม่ายกกองทัพมาตีเมืองหลวงพระบางครั้งที่สอง เจ้าคำศรัทธาได้ส่งกองทัพของเมืองพระองค์มาช่วยรบ วัดคีรีเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามวัดหนึ่ง มีศิลปะแบบเชียงขวาง พระอุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันยังคงรักษาโครงสร้างและลวดลายประดับประดาที่มีอยู่เดิมไว้บนหลังคา โดยที่ไม่มีช่อฟ้า ด้านหลังของพระอุโบสถมีพระธาตุทรงแปดเหลี่ยมตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมด้วยล่ะครับ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี
คุณผู้ชมครับตอนนี้เอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาหารกาลาวรีสอร์ทนะครับอยู่บริเวณริมฝั่งโขงครับบรรยากาศร้านนั้นสวยงามภายนอกดูน่านั่งมากๆนอกจากบรรยากาศร้านจะสวยงามแล้วอาหารจะอร่อยแค่ไหนและจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรให้เราได้ล้วงลับกันบ้างตามผมมาเลยครับ
ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในครัวของร้านกาลาวแล้วนะครับเราจะมาล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกันเมนูวันนี้คืออะไรครับเชฟ
อ่ามันจะเป็นแกงมะอึแกงมะอึใส่กะทิเนาะ
หรือภาษาไทยก็คือแกงฟักทองใส่กะทิในสูตรมังสวิรัติของกาลาวครับไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะ
บ่มี
คนที่ทานมังสวิรัติสามารถทานได้อ่ะงั้นเรามาเริ่มลงมือกันเลยครับเชฟครับเริ่มต้นโดยการใส่น้ำสต๊อก
ใส่น้ำสต๊อกแล้วก็ต่อไปจะเป็น
ใส่กะทิลงไปเยอะไหมครับช่วงแรกสอง
ก็ประมาณ สุด
สามสามทัพพี
สุดแล้วแต่ว่าอันเขาจะหมักความเข้มข้นของมันเนาะ
อ่า ครับผม
ประเภทเจเนาะ
ประเภทเจ
เจ้ามันจะไม่อันบ่มีอันเนื้อ
อ๋อ ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับอโลมัต
เจ้าเจ้า อาโรมัดเจ้า
อโลมัตนะครับอ่า
ผงผงปรุงเจเนาะเจ้า
ใส่ลงไปเลยครับ ต่อไปครับตามด้วยน้ำตาล
ทราย
นะครับน้ำตาลทราย ต่อไปครับเป็นผงนัว น้ำบักนาว
น้ำมะนาวเจ้า
ครับผม นาว
เริ่มเปลี่ยนสีหน่อยหนึ่งเนาะ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับแล้วก็เดือดแล้วนะครับ
เจ้า แล้วต่อไปก็จะเอาเครื่องปรุงมาลงเนาะ
ต่อไปก็ใส่เป็นข่าตะไคร้นะครับแล้วก็ใบมะกรูด
แล้วก็ ใบมะกรูดเนาะ ก็ตามด้วยฟักทองลง
ตามด้วยฟักทองเลยนะครับ
เจ้า
ฟักทองนี่เราลวกมาก่อนใช่ไหมฮะ
ลวกมาก่อนเจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ
ลวกมาก่อน ครับแต่ก็ไม่ต้องให้มันสุกมากเดี๋ยวมันจะเละใช่ไหมครับ
สุกดิบ ครึ่งสุกครึ่งดิบเจ้า
ครับครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาขอลองชิมรสชาติกันก่อนที่จะดับไฟนะครับเผื่อจะแก้ไขอะไร เหมือนต้มข่าจริงๆครับ อร่อยแล้วครับเหมือนต้มข่าเลย
อร่อยแล้วใช่ไหม
เอาละ ได้ที่แล้ว
แล้วก็จะเอา
ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
โรย
โรยหอม
หอมบัว
นะครับหอมปัว
หอมบัว
แล้วก็ตามด้วย น้ำมันพริก
น้ำมันพริก
เพื่อแต่งสีสัน
สีสวยงาม
เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟเลยไหมครับ
เสร็จแล้ว ปิดเลย
ปิดเลยอ่ะเตรียมถ้วยมาใส่เลยครับ แกงฟักทองมังสวิรัตินะครับเสร็จเรียบร้อย กลิ่นหอมกะทิมากๆเลยครับอยากชิมแล้วแหละถ้าอย่างนั้นเราไปชิมกันบนโต๊ะอาหารเลยครับ เล่นส้มป่า
เล่นส้มป่าเป็นอาหารที่เสิร์ฟอยู่ในวังมาก่อน
ว้าวเป็นอาหารที่อยู่ในวัง
เก่านั่นแหละ
ชิมไปทั่วโลก
บิ๊กซีลดมโหฬารต้อนรับปีใหม่ อกไก่กิโลละ สี่สิบห้า บาท คริสตัลน้ำดื่ม ซื้อ สอง แพ็คถูกกว่า เฉลี่ยแพ็คละ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์บราวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม สี่สิบเก้า บาท ถึง สาม มกราคมนี้ที่บิ๊กซี
ฟรีแลนซ์ ฟรีแดนซ์ เลี้ยงบอลเลี้ยงบอนไซส่วนตัวส่วนรวมจัดจ้านจัดจานกับชีวิตที่เปลี่ยนไปความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยนวันเพื่อนมีได้ทุกวัน
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
นี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว โครงการเล็กๆ ที่ยังคงมุ่งมั่น ผลิตนมดีที่มีคุณภาพ เพื่อคนไทยทุกคน นมหนองโพ นมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟรีแลนซ์ ฟรีแดนซ์ เลี้ยงบอลเลี้ยงบอนไซส่วนตัวส่วนรวมจัดจ้านจัดจานกับชีวิตที่เปลี่ยนไปความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยนวันเพื่อนมีได้ทุกวัน
สัมผัสประสบการณ์ใหม่ True ห้าจี คุ้มกว่าซื้อเครื่องเปล่า ซื้อเครื่อง ห้าจี พร้อมโปรไม่ติดสัญญา ใช้จริงได้ทันที Realme เจ็ด ห้าจี หน้าจอเลื่อนไหลเพิ่มขึ้น สอง เท่าด้วย refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เหลือเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้าจี เล่นเกมและเปิดแอปพร้อมกันสูงสุดถึง สี่สิบเจ็ด แอป ไม่มีสะดุดด้วย แรม แปด กิก เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท vivo วี ยี่สิบ Pro ห้าจี เต็มตากับจอขนาดใหญ่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท Huawei พี สี่สิบ Pro ห้าจี ถ่ายรูปสวยทุกมุมมองด้วยกล้อง Leica Quad Camera เหลือเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเจ้าของเครื่อง ห้าจี แบรนด์ดัง คุ้มกว่าซื้อเครื่องเปล่า เพียงซื้อเครื่องพร้อมโปร ห้าจี Buffet Net Plus ใช้ ห้าจี ได้ทันทีไม่ติดสัญญา ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซื้อได้ที่ True Shop ใกล้บ้านท่าน หรือ ไลน์ at True Store เพิ่มเติมโทร หนึ่งสองสี่สอง
สงครามความอร่อย เราก็รวบรวมความอร่อยของทั่วประเทศพ่อครัวแม่ครัวของจังหวัดแต่ละจังหวัด จะมีฝีไม้ลายมือในเรื่องอาหารเด็ดดวงแค่ไหน สงครามความอร่อย สิบเอ็ดโมงสิบห้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งวันเสาร์นี้แน่นอนค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War
ใหม่โปรตีเน็กซ์เครื่องดื่มสูตรโปรตีนสูง แคลเซียมและธาตุเหล็กสูง ไลฟ์สไตล์ active สนุกทุกวัน ใหม่โปรตีเน็กซ์
ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
เมนูที่ยกมาในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
อ่าตัวนี้เป็นเล่นส้มป่า
เล่นส้มปลา
เล่นส้มป่าเป็นอาหารที่เสิร์ฟในวังมาก่อน
ว้าวเป็นอาหารที่อยู่ในวัง
เจ้านั่นแหละ
โอ้โหปกติผมไปกินแต่แถววังบูรพาวันนี้จะได้กินอาหารชาววังแล้วครับอ่านะฮะเมื่อส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
เพราะ ก็จะมีอ่ามะเขือ
มะเขือกะทิถั่วฝักยาว
เจ้า แล้วก็เนื้อปลา
แล้วก็เนื้อปลาและที่ทำให้มันเป็นสีชมพูนี่คืออะไรอ่ะ
เจ้า อ่าอันนี้เป็นมาจากส้มไข่ปลา
ส้มไข่ปลา
เป็นปันเป็นปลาเลิม
ปลาเลิม
เป็นปลาตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไข่มันจะออกสีชมพูเหรอครับ
เขามาเวลาเขาจะเอามาเห็ดหมักเป็นส้มเราจะออกเป็นสีชมพู
โอ้โห นี่สีสันน่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมแกงสีชมพูสาวๆเห็นน่าจะโอ้โหกรี๊ดเลยอย่างเงี้ยนะฮะน่าทานมากๆเลยรสชาติออกยังไงครับ
อ่ามันมันกะทินิดนึงแล้วก็จะ
ครับ
รสชาติของเนื้อที่เขาใส่ใน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะชามแรกน่าสนใจมากนะครับผมเริ่มเป็นอันดับแรกเลยเพราะสีสันมันสะดุดตาซะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะปลาสีชมพูเป็นแกงที่ใส่กะทิและสีชมพูนะครับอ่ะขอลองชิมรสชาติดูหน่อยครับเป็นอาหารชาววังที่หาทานยากด้วยนะครับ
จังได
อธิบายไม่ถูกแต่รสชาติไม่แรง รสชาติไม่ ไม่ได้ทานยากอ่ะ คือก็มีความเค็มความนุ่มของปลาความหอมของกะทิ จะคล้ายต้มข่าก็ไม่เชิงเพราะว่าถ้าต้มข่าจะต้องหอมตะไคร้
แม่นแหละ
แต่นี้จะเป็นหอมสมุนไพรชนิดอื่นที่มันไม่ใช่เหมือนต้มข่าถือว่าอร่อยครับจานต่อไปเป็น
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงนี้จะมีแต่เป็นช่วงฤดูคือช่วงฤดูที่เขามีเขาก็มาเซิร์ฟเขาจะเป็นเมนูพิเศษ
ครับ อืม
seasonal menu
ครับผมไม่ได้มีตลอดใช่ไหม
ผมมีตลอดมัน
บางช่วงที่มดแดงเขาไม่ไข่เราก็ไม่มี
เจ้ามัน
นะครับแล้วก็ต้องทานกับผักแก้มด้วยนะ
เจ้ามัน
อ่าผักแก้มขอเป็นหมักแตงแล้วกันนะครับ
ถ้ามักเผ็ดนิดนึงก็มีมักเผ็ด
อ๋อมีมีหมักพริกด้วย
เจ้า
อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องถ้ามีพริกเข้าปากนะครับเดี๋ยวน้ำลายจะไหลจะหกไปหมดอ่ะทีมครับก้อยไข่มดแดงพร้อมบักแตงครับ texture ของไข่คุณผู้ชม มันอยู่บนลิ้น แล้วมันมีความนุ่มความหยุ่นลิ้นเราดันไข่ขึ้นกับเพดานปากแตกนั้นเปาะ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  สุดยอดอืม อีกเมนูครับ อันนี้คืออะไรครับ
อ่า แกงมักอึ
แกงบักอึ
ใส่กะทิ
ใส่กะทิ
เจ้า
อันนี้จะเบาๆนะครับเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลยนะครับ
เจ้าเป็นเป็นแบบ
อ่ะ ผ่านฉลุยเลยครับโอ้โห ร้านนี้นะครับร้านกาลาวตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่บ้านโพนเหือง
บ้านพลเฮือง
ถนนแขมคลอง
ถนนแคมคลอง
ใกล้ๆกับวัดเสียงทอง
ใกล้ๆกับวัดเชียงทองถ้ามาไม่ถูกง่ายๆ Google Map นะครับทั่วโลกสามารถพาคุณไปได้ทุกที่ขอแค่คุณมีชื่อร้านพิมพ์ให้ถูกรับรองคุณไม่หลงแน่นอนนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆครับผม
เจ้าแม่ หรือว่าเชิญ จากขอบใจหลายๆ
สำหรับเมนูอาหารอร่อยๆและร้านบรรยากาศสวยๆแบบนี้สำหรับวันนี้นะครับผมเอเชิญยิ้มนะครับและ
ผมสีทัด
ซีทัศน์นะครับแห่งร้านเลอกาลาวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี
ชิมไปทั่วโลก
Movie World หนังดังรอบโลก วันนี้พบกับ Source Code แฝงร่างขวางนรก โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง
อ่ะ